ไม่ได้มานานนะครับกับพี่โต้ อันนี้เป็นทริป เซ็ตรถแล้วนะ ก็คือ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ลายนี้ ดูทางก็จำไม่ได้มึนๆทริปเซ็ตรถ ก็เพิ่งประกอบเสร็จ ก็เนี่ยเพิ่งลองขี่จริงจังวันนี้ครับน้อยก็คือแค่ขี่เซ็ตเกียร์ หน้าหมู่บ้านในหมู่บ้านเนี่ย ที่ก็มาลองดูว่าการขี่เป็นยังไง ก็ มาฟื้นด้วยอีโต้ไม่ได้มานานอะที่ดูว่า ล่าสุดก็คือ มาตั้งแต่ยังไม่เก็บตังค์อ่ะตอนนี้ก็เก็บตังค์แล้วอ่ะ แต่อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเก็บตังค์ เพราะว่า จะได้มีงบดูแลเพราะเมื่อก่อนก็ใช้การบริจาค ผมก็บริจาคนะทุกครั้ง ตามสมควร โอ้ มอเตอร์แรงว่ะ มอเตอร์แรงมอเตอร์แรง แต่เฟืองที่ใช้34แล้วก็หลัง52ก็เลย อาจจะมีส่วน ทำไมแบบว่า แรงดึงก็ทวีคูณเวลาแบบ จังหวะต้องการ torque อะ กลายเป็นทาง ง่ายไปเลย แต่บนพื้นฐานความสนุกนะครับไอ้ที่เนี่ย ผมใช้ตัวช่วยดู นี่ผมใช้คันเร่ง ดูฟรีขาเลย อ่ะ ถ้าฟรีขาเนี่ยใช้มอเตอร์อย่างเดียวมันมีแรงขาช่วยมันจะ มันแรงน้อยกว่าเดิมหน่อย นี่คือ eco นะฮะ เสียง เงียบนะผมว่า เงียบเลยอ่ะ คือเสียงเหยียบใบไม้ดังกว่า ฟรีขาดังกว่า เสียงโง่เนี่ยดังกว่า เงียบเงียบเลยเงียบเลย แต่งงคือยังไม่ชิน ว่า ปุ๊บ คือยังไม่ชินว่าคือทางซ้ายผมเนี่ย มีทั้ง คันเร่งทั้ง หลักอานงงๆอยู่ จับไม่ถูก โหดูความเร็วเฉลี่ยคือ 10 ถึง 20 ถือว่า10 ถึง 20อะ มันมีความเร็วตลอด สนุกเลยครับ ดู ลงก็ฟรี ทุกอย่างที่เหมือนเส้นไบค์เลย ขี่เหมือนกันทุกอย่างแค่ ขาขึ้นเรามีตัวช่วย อันนี้ตรงข้ามองค์พระเขาจะทำอะไรเนี่ยจุดกลางเต็นท์เหรอ เขาเคลียร์ทาง หมดเลย เอาจริงถ้าหน้าหนาวถ้ากลางนี้ได้ก็มีห้องน้ำก็วิวดีอยู่นะครับเนี่ย เห็นลงไปทาง น้ำตก ไม่น่ามีน้ำ ก็ อาจจะลงน้ำตก ขึ้น ยอดย้อนลายแล้วก็ลง ลายสั้น คือ limit เราน้อยลงครับไปตรงไหนก็ได้ แค่ดูลาย แล้วก็ความเร็วที่มันเหมาะสม เสียงอะไรกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้ง โอ้โห ตรงนี้ หินลอยขึ้นทุกวันเลยผ่านหน้าฝนแล้วมันดิน ฝนชะดินออก หินก็เลยแบบชัดขึ้นชัดขึ้น 10:50คือ เอาจริงช่วงนี้เอาอีฮิตครับ เขาสูงจำฟ้าทางดี เรียบกิ๊บเลย แล้วก็ ดันแล้วก็ลงแต่มาวันนี้มาที่เพราะว่าที่นู่นเขาปั่นกันเช้าตื่นสาย ไปออกจากบ้าน7 โมงแล้วไปเกรงใจ พี่ๆเขา ต้องออกจากบ้านสัก 5:30อะถึงนู่นประมาณ8 โมง เขาปั่นกันเช้า น้ำตกไซทองกม.7เลยมาปั่นอีโต้ดีกว่า เอาขาลง run-in เบรก run-in โช้คเลย อ๋อ มีขาดาวใส่รถขึ้นมาขี่ ไม่รู้กลุ่มไหน เขาวิโต้ โอ้โหโอ้ย ขี่ลาย safety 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 โอ้ยโอ้ โอ้ ยังมันเหมือนเดิมครับ ทางเทคนิค โอ้ได้ขี่แล้วก็ต้องระวัง โอ้ โอ้ย ได้ test เบรก test โช้คไปในตัวเลย โอ้ย เหนื่อยเหมือนนะเนี่ยเดี๋ยว อันนี้ลงจุดลงทางสั้นนับจากยอดเนี่ยเส้นนี้ว่าสัก 1.2 1.3 กิโล เดี๋ยวผมลงต่อ ไปถึงองค์พระเลย มีเพื่อนขี่ดาวฮิวแล้วเขาน่าจะโผล่ตรงนี้ น่าจะไปโผล่จุดที่ เขาถางป่า เมื่อกี้ตั้งเบรกอะไรใหม่นิดหน่อย คือเราเพิ่งประกอบนี้ทุกอย่างไม่ลงตัวเลยต้องมาขี่เพื่อ test รถ นี่ดีขึ้น ดีขึ้น แต่เบรกอะไรเข้ามือขึ้น พอเข้ามือมันก็มั่นใจครับ โอเค ไหลต่อเลย เนี่ยซ้ายมือเราเป็นถนนละ เดี๋ยวขี่เลาะไปเรื่อยๆเท่าที่ได้ โอ้ โล่งนี้เลย โอ้ เจอแล้วกลุ่มพี่ที่จอด นี่ มากันหลายคันเลย แต่ก็ไม่เจอผมเพราะผมขี่ในแท็กตลอดไม่ได้แบบขี่ทางดาวเป็นหลัก ทางดาวออก คือลงแท็กเลาะมาตลอด นี่เลยหลายคันเลย